ไม่มีใบขับขี่ แล้วล้มเองชนเอง พรบจ่ายหรือไม่ คำถามนี้ยังถามมาเยอะทุกวันเลยค่ะ ครูเอ๋ขอทำคลิปตอบซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า คุ้มครองปกติค่ะ ในกรณีที่เราเป็นผู้ขับขี่รถ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์เก๋งกระบะ 6 ล้อ 10 ล้อ หัวลากหางพ่วง แล้วตัวเราที่เป็นผู้ขับขี่ไม่มีใบขับขี่ เกิดเหตุขึ้นมานะคะ ล้มเองชนเอง โดยไม่มีคู่กรณี ผู้ขับขี่สามารถที่จะเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ตามจริงตามใบเสร็จ สูงสุดไม่เกิน 30,000 บาท และหากกรณีเสียชีวิตสามารถเบิกค่าปลงศพได้อีก 35,000 บาท ซึ่งรวมกันแล้วจะสามารถเบิกได้ไม่เกิน 65,000 บาท โดยเบิกจากพรบคันของเราเอง ย้ำนะคะว่าเบิกจากพรบคันของเราเองค่ะ หากใครที่ไม่จัดทำพรบหรือพรบขาด เบิกตัวเองนะคะ ดังนั้นพรบห้ามขาดเด็ดขาด ส่วนคนซ้อนหรือผู้โดยสารติดตามในคลิปหน้าว่าจะเบิกได้เท่าไหร่ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันความรู้ดีๆ แก่คนที่คุณรักด้วยนะคะ ครูเอ๋วัชราวลีทีมอาจารย์แดง